สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้จะเอาเครื่องวัดความดันที่ข้อมือมาให้แม่ๆดูกันนะคะ อันนี้คือใช้งานง่ายมากเลย แค่ใส่ไปที่ข้อมือนะคะ นี่เดี๋ยวเจนทำให้ดูนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ติดตรงนี้นะคะ ติดได้เลย อย่างนี้ค่ะ แล้วก็กดเปิดสวิตช์นะคะ นี่ กดตรงนี้
ความเข้าใจ
อ่ะ อันนี้เขาก็จะ
และทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ
พูดให้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะวัด
พร้อมตรวจสอบผ้าพันแขนให้ตรงกับระดับหัวใจค่ะ เริ่มวัดความดันโลหิตได้เลยค่ะ
ง่ายมากเลยค่ะ ทำเองได้ที่บ้านได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลนะ ไร้สายนะคะ พกพาไปไหนก็ได้นะคะ มีที่ชาร์จแบตให้นะ มีสายชาร์จให้ นี่ค่ะ เขาก็จะอันนี้ให้ อันนี้เป็นสายชาร์จนะคะ ระหว่างพูดเนี่ย ความดันอาจจะสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าปกติอะต้องอยู่เฉยๆนิ่งๆเนาะ เจนว่าดีนะ สะดวกสบายเลยนะ
ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว
โอ้
หรือค่าบนของคุณคือ
ความดันสูงมากนะ
184 มิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว
ตายแล้ว
หรือค่าล่างของคุณคือ 134 มิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณคือ 75 เวลา ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดความดันโลหิตคือ ค่าความดันโลหิตสูงค่ะ หากค่าความดันโลหิตของคุณมันระดับสูง กรุณาพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพ และเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ที่ความดันสูงเนี่ย คือเพราะว่าเจนอะพูดไปด้วย คุยไปด้วย รีวิวให้ฟังไปด้วย มันก็เลยสูงนะ เดี๋ยวจะ พักแล้วก็มาวัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบว่าความดันปกติ ปกติเจนเป็นคนความดันไม่ได้สูงอะไรนะคะ รอบนี้ที่ความดันสูงนะคะ ที่วัดให้ดู ก็คือแบบว่าอาจจะพูดไปด้วย รีวิวไปด้วยนะคะ ทำให้พี่ๆดูการความดันก็เลยสูงนะคะใครอยากมีติดบ้านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ วัดความดันได้เลย วัดได้ทุกวันนะคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจนปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ถูกๆค่ะ ไม่แพงนะคะ ซื้อไปเถอะนะ